เอาละค่ะนักเรียนเห็นภาพในหน้าจอใช่ไหมคะ จากภาพในหน้าจอเนี่ย ชื่อว่าชาดกถูกไหม ทุกคนดูนะ คำว่าชาดกเนี่ยคืออะไร นักเรียนเคยได้ยินคำว่าชาดกไหมคะ เคยได้ยินไหมเอ่ย คำว่าชาดกคืออะไรชาดกก็คือเป็นวรรณกรรม ทุกคนตั้งใจฟังนะยังไม่ต้องจดอะไรใดๆทั้งสิ้นนักเรียนฟังก่อนคำว่าชาดกเนี่ยเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่มีคติสอนใจ เพื่อเป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยนำไปปฏิบัติตาม จากที่นักเรียนดูวิดีโอไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นชาดก ในเรื่องของวรุณชาดก ชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน ดูนะคะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน เห็นไหมคะในภาพวรุณชาดก เมื่อกี้บางคนอาจจะเข้ามาดู ในวิดีโอไม่ทันเดี๋ยวทุกคนฟังครู นะคะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้หนึ่งครั้ง คำว่าชาดกเมื่อกี้ตามที่คุณครูบอกนะคะก็คือวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่มีคติสอนใจเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยนำไปปฏิบัติซึ่งนักเรียนจะต้องเรียน จะต้องรู้ในป .2 ในชั้นป .2 เราเนี่ยมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะคะมี2เรื่องวันนี้ที่คุณครูจะมา สอนนักเรียนก็คือเรื่องแรกชื่อว่าวรุณชาดก วรุณชาดกก็คือชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน มาดูค่ะ ทุกคนไหนลองอ่านตามครูสิคะคำว่าวรุณชาดกวะ อ้าปากด้วยวะ รุณ ชาดก ดูให้ดีนะคะคำนี้อ่านว่าวรุณชาดกก็คือชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไง ในภาพนักเรียนอาจจะมองไม่ชัดนะเดี๋ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะ เล่าให้ฟัง ในสำนักของอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยมีลูกศิษย์อยู่หลายคนเมื่อกี้ในวิดีโอเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกศิษย์อยู่กี่คนคะ ได้ฟังไหมไหนใครได้ฟังเมื่อกี้ยกมือหน่อยค่ะ ฮาน่าฮาน่าครูถามฮาน่าหน่อยค่ะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีลูกศิษย์อยู่กี่คนคะ
500 คน
ร้านมันไม่ได้เก็บทีเดียว
ต้องค่ะมีลูกศิษย์อยู่500คน วันหนึ่ง อาจารย์เนี่ยได้ให้ลูกศิษย์เนี่ยไปช่วยกันหาฟืน หามาทำอะไรหามาเพื่อที่จะมาหุงอาหารมาทำอาหารกินกันมาทำอาหารรับประทาน ศิษย์ทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยอย่างขยันขันแข็ง แต่ มีศิษย์อยู่หนึ่งคนค่ะ มีศิษย์อยู่หนึ่งคนในขณะที่คนอื่นๆเขาไปหากันในป่าแต่มีศิษย์อยู่หนึ่งคน เขาเนี่ยหันไปเห็นต้นกลุ่ม หันไปเห็นต้นกลุ่มต้นใหญ่ แล้วเขาก็คิดว่าต้นกลุ่มต้นนี้เป็นไม้แห้งสามารถที่จะนำมาทำฟืนได้ เขาก็เลยไม่รีบเพราะเขาถือว่าเขาเนี่ยเจอแล้วเขาเจอฟืนแล้วในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยเขาไปหากันอย่าง ตั้งใจไป หากันในป่าทีนี้ศิษย์คนนี้เขาก็คิดว่าเขาเนี่ยเจอแล้วเขาก็เลยไม่รีบที่จะหาฟืน เขาก็เลยล้มตัวค่ะล้มตัวนอน แล้วก็หลับลงไปที่ใต้ต้นกลุ่มต้นนั้น ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่ศิษย์คนอื่นๆเนี่ยหาฟืนได้เพียงพอแล้วเขาก็พร้อมที่จะกลับกันแล้ว เขาก็มาเห็นว่าศิษย์คนนี้เนี่ยยังนอนหลับอยู่เลย ก็เลยปลุกค่ะ ปลุกให้ศิษย์เกียจคร้านคนนี้เนี่ยตื่น เมื่อศิษย์เกียจคร้านคนนี้เห็นเพื่อนเขาถือฟืนมาตัวเองก็เลยตกใจรีบปีนต้นกลุ่ม รีบปีนป่ายขึ้นไปบนต้นกลุ่มแล้วไปหักกิ่งกลุ่ม ในขณะที่เขาหักกิ่งกลุ่มนั้นทำให้กิ่งของต้นกลุ่มต้นนั้นดีดมาใส่ลูกตาเขา ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ นะแล้วถามว่าเขาได้กิ่งไม้ไหมเขาก็ได้ไปค่ะเขาก็เอากิ่งนั่นแหละกิ่งกลุ่มนั่นแหละที่เขาหักน่ะ แล้วเขาก็เอาไปรวม กับ กิ่งไม้แห้งของเพื่อนๆคนอื่นของศิษย์คนอื่นๆแล้วเขาหารู้ไหมว่ากิ่งไม้ที่เขาหักไปเนี่ยกิ่งกลุ่มนั้นที่เขาหักไปเนี่ยเป็นกิ่งไม้ สด ศิษย์เกียจคร้านเนี่ยเอากิ่งไม้สดไปในขณะที่ศิษย์คนอื่นๆเนี่ยเขาได้กิ่งไม้แห้งไป ทำไมต้อง ได้กิ่งไม้สด เพราะว่าเขาไปเอาไปหักมาจากบนต้นไม้ซึ่งมันยังสดอยู่ ทีนี้เขาเอาไปรวมกัน วันรุ่งขึ้นคนรับใช้ ทำอาหาร เขาก็เลยไปเอาฟืนจากศิษย์ ที่หามาเนี่ยไปหยิบฟืนจากกองที่ศิษย์ทุกคนหามาเนี่ยแล้วไป ได้ฟืน กิ่งสดกิ่งนั้นมาหุงอาหารมาจุดไฟมาก่อไฟเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมก่อแล้วไม่ติดจุดแล้วจุดอีกก็ไม่ติดสาเหตุที่ไม่ติดเพราะอะไร เด็กชายกร น้องกรไหมคะ ครูถามว่าทำไมจุดไม่ติด
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ เพราะกิ่งไม้ที่เขาเอามาจุดเนี่ยเป็นยังไงคะ
เป็น
เป็นกิ่งไม้อะไรคะ
กิ่งไม้ ฟืน
เป็นกิ่งไม้สดไหม เป็นกิ่งไม้สดของชายเกียจคร้านคนนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่จุดไฟไม่ติดแล้ว ทำให้ในวันนั้นทุกคนไม่สามารถที่จะ ได้ทานอาหารกันเพราะอะไรก็เพราะว่าไฟจุดไม่ ติด เป็นผลมาจากเอากิ่งไม้สดของชายหนุ่มผู้เกียจคร้านคนนั้นมาก่อไฟ เพราะว่าเขาเอาไปรวมกับกิ่งไม้แห้งแล้วในขณะที่คนรับใช้ทำอาหารเขาก็ไปเอาในกองนั้นแหละมาจุดก็จุดแล้วจุดอีกก็ไม่ติดพอหลังจากนั้นอาจารย์ ทราบสาเหตุก็เลยสอนศิษย์ไปว่า คนเกียจคร้านและขาดสติปัญญาไม่รู้จักพิจารณาว่าสิ่งใดควรทำก่อนสิ่งใดควรทำทีหลังเนี่ยก็เลยทำให้เกิดอะไรตามมาคะนักเรียน เกิดอะไรขึ้นทำให้เกิดผลเสียตามมาทีหลังเห็นไหม คนคนเดียว ทำให้ทุกคน ไม่สามารถที่จะได้รับประทานอาหารถูกไหมคะ ดังนั้นชาดกเรื่องนี้สอนอะไรให้เรารู้บ้าง สาเหตุ เพราะอะไรชาดกเรื่องนี้สอนอะไรให้เรารู้บ้างจากที่ฟังไปเมื่อกี้ทั้งในวิดีโอและที่คุณครูเล่าให้ฟัง เดี๋ยวครูจะถาม วาวาค่ะ วาวาได้ยินครูใช่ไหมคะ ครูถามวาวาหน่อยค่ะจากที่วาวาฟังแล้วเนี่ยในชาดกที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยวรุณชาดกเนี่ยชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน น้องคิดว่า ชาดกเรื่องนี้สอนอะไรให้เรารู้บ้างคะ สอนอะไรเอ่ย น้องดูชื่อเรื่องวรุณชาดกชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเห็นไหมชื่อเรื่องครูถามว่าชาดกเรื่องนี้สอนอะไรให้เรารู้บ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก สอนเรื่องอะไรคะ ง่ายๆเลยนักเรียนดูชื่อเรื่อง ความอะไรเอ่ย
ความเกียจคร้านค่ะ
ความเกียจคร้านถูกต้องค่ะ ดังนั้นชาดกเรื่องนี้นะคะสอนให้เรารู้ว่าความเกียจคร้านเนี่ย การที่เราไม่รู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานจะทำให้เราเป็นยังไงคะ จะทำให้เราเสียโอกาสเสียงานที่ทำและเกิดผลเสียตามมาถูกไหมคะ ดังนั้น นักเรียนก็เหมือนกัน ตอนนี้ เรา ถามว่าหน้าที่ของเราที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะเราทำอะไรเอ่ย เราทำงานไหมคะ เราทำงานหาเงินมาเลี้ยงตัวเองไหม ไหนใครทำงานหาเงินมาเลี้ยงตัวเองบ้างยกมือหน่อย ทำงานเองเหรอคะ บางคนบอกว่าทำงานเอง นักเรียนฟังนะคะตอนนี้เนี่ยเรายังเป็นเด็ก เราไม่สามารถที่จะออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้แต่ เรา หน้าที่เราที่จะช่วยครอบครัวได้ก็คือตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นคนดีถูกต้องไหมคะ เราควรจะตัดความขี้ออกไปขี้อะไรขี้เกียจ เราควรจะตัดออกไปไม่ให้มีในตัวเราเลย เช่นขี้เกียจอาบน้ำขี้เกียจทำการบ้าน ขี้เกียจแปรงฟันอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้ขี้เกียจเรียนหนังสือได้ไหมคะไม่ได้คำว่าขี้เกียจเนี่ยมีผลตามมาหลายอย่างเลยเช่นเหมือนชาดกเรื่องนี้เห็นไหมทำให้เขาเสีย อะไรเสียโอกาสเสียงานที่ทำแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียต่างๆตามมาโอเคนะคะทีนี้ก่อนที่จะไปทำในสมุดวันนี้เดี๋ยวมาดูในหนังสือค่ะทุกคนเอาหนังสือขึ้นมา นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า28ในหนังสือมีนิดเดียวค่ะวันนี้ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า28ค่ะ เห็นไหมในหน้า28เนี่ย จะมี ให้นักเรียน เรียงลำดับเหตุการณ์นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ เราดูข้อที่ 1.1 ในข้อ 1.2 เนี่ยเรายังไม่ต้องดูเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนถูกไหม 1.1 เนี่ยเขาให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ในชาดก โดยนำหมายเลขหน้าข้อความที่กำหนดให้เนี่ยเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างในวงกลมด้านล่างที่เป็นรถไฟ นักเรียนเห็นใช่ไหม นักเรียนดูนะ หมายเลข1ลูกศิษย์ทุกคนต้องอดอาหารในมื้อนั้น หมายเลข2ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนอนหลับในขณะที่เพื่อนๆกำลังหาฟืน หมายเลข3กิ่งไม้ดีดลูกตาของชายหนุ่มผู้เกียจคร้านจนได้รับบาดเจ็บ หมายเลข4อาจารย์ให้ศิษย์ออกไปหาฟืนเพื่อนำมาหุงอาหาร และหมายเลข5คนรับใช้นำฟืนที่เป็นกิ่งไม้สดมาก่อไฟแต่ไม่ติดเขาให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ครูให้เวลา1นาทีค่ะน้องลองดูซิว่าในรถไฟด้านล่างเนี่ยช่องแรกควรจะเป็นหมายเลขอะไร ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4และช่องที่5หมายเลขอะไรควรจะเป็นหมายเลขแรก ให้เวลา1นาทีค่ะ ทำเลยโพนี่ทำงานก่อนนะคะ เฉพาะ 1.1 นะคะวรุณชาดก ให้1 นาทีจากที่เราฟังไปเมื่อกี้ทั้งที่ดูในวิดีโอและจากที่คุณครูเล่าให้ฟัง ลองดูนะ ว่าเป็นหมายเลขไหน จะมา เป็นอันดับที่1เดี๋ยวใครเสร็จแล้วเนี่ยส่งสัญญาณให้คุณครูดูนะคะ ฮาน่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โพนี่เสร็จแล้วโพนี่ครูถามโพนี่หน่อย หมายเลขแรกที่โพนี่เติมลงไปคือหมายเลขอะไรคะ
เลข4ค่ะ
เลข4ถูกต้องค่ะเลข4เป็นลำดับเหตุการณ์ที่1ถูกไหมคะเป็นลำดับเหตุการณ์แรกก็คืออาจารย์ให้ศิษย์ออกไปหาฟืนเพื่อนำมาหุงอาหารถูกต้องค่ะฮาน่า เสร็จแล้วเมื่อกี้ฮาน่า ในช่องที่2ฮาน่าเอาอะไรคะ
แปลกไปตัว ป่าเยี่ยมเรียนรักเขาชอบเขาเลยเห็นแมวดีโอ้ย
ที่2 ฮาน่าเอาหมายเลขอะไรเลย
มา
เออ
เล็กกว่าเรื่องไปได้
สอง
เอาอะไรคะ
สอง
ไอ้นุ่มป่า
หมายเลข 2ถูกต้องค่ะ
ไอ้นุ่ม
ก็คือ
ว่ายอ่อนป่าพอ
เกียจคร้านนอนหลับในขณะที่เพื่อนๆกำลัง
เป็นหน้าที่เมื่อ
ขึ้น เป็นยาพา
ว่าอย่างโตทางเมืองอยู่กันมาบ้าน
ให้ครูด้วยค่ะ
เลข3ค่ะ
เขาตามเองนี่นะ
พาบอกว่าเลข3โอเคถูกต้องค่ะ ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านจนได้รับ
ไปยึดที่ดูเราตรงนี้เราทำอย่างนี้ แต่มันแปลงแต่ทำให้คนทำให้มันไม่มีต้นไฟนี่เดินมันไกล
ต่อไป เหตุการณ์ที่4ค่ะเดี๋ยวนะเอาคนอื่นบ้างขอเป็นผู้ชาย ผู้ชายอยู่ไหนกันพิพัฒน์ค่ะเสร็จไหม ยังไม่เสร็จเหรอคะ รณกฤษเสร็จไหมครับ เสร็จหรือยัง เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหนน้องลองบอกคุณครูหน่อยสิว่าเหตุการณ์ที่4เนี่ยคือหมายเลขอะไรคะ
ห้า
หมายเลข5ถูกต้องค่ะคนรับใช้นำฟืนที่เป็นกิ่งไม้สดเนี่ยมาก่อไฟแต่ไม่ติดโอเค สุดท้าย ใครจะตอบข้อสุดท้ายคะ ปิญญดาปิญญดาอะไรปิญญดาเหรอคะ
ค่ะ
โอเคน้องบอกครูหน่อยข้อไหนเอ่ยหมายเลขอะไรคะ
ค่ะ
หมายเลข1ถูกต้องค่ะลูกศิษย์ทุกคนต้องอดอาหารในมื้อ นั้นถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะตอนนี้ เสร็จทุกคนแล้วก็คือ 1.1 หมายเลขที่1คือ4หมายเลขที่2ก็คือ2หมายเลขที่3คือ3หมายเลขที่4คือ5และหมายเลขสุดท้ายคือ1ถูกต้องไหมคะโอเคทีนี้นิดเดียวค่ะในหนังสืออีกนิดเดียวน้องลองดูหน้า29ค่ะ น้องลองดูหน้า29ในข้อที่2มีอยู่ข้อเดียวก็คือข้อคิดจากวรุณชาดก เห็นไหม ให้กาเครื่องหมายถูกค่ะ เราเอาเฉพาะวรุณชาดกก่อนนะ ให้กาเครื่องหมายถูกว่าข้อคิดที่ได้จากวรุณชาดกเนี่ยคืออะไรเขามีให้เราเลือกอยู่2ตัวเลือกระหว่างการมีความกล้าหาญทำให้ผู้อื่นยกย่องชื่นชม หรือการรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานจะทำให้ไม่เกิดความผิดพลาด เลือกเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนักเรียนถ้าเกิดว่าใครเลือกวงกลมที่1ให้ชูหมายเลข1ใครเลือกวงกลมที่2ให้ชูหมายเลข2ชูเลยมีแล้วมีบางคนชูขึ้นมาแล้ว โอเคเก่งมากค่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อย ดังนั้นข้อคิดจากวรุณชาดกก็คือการรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานจะทำให้ไม่เกิด ความผิดพลาดโอเคเก่งมากทุกคนเลยปิดหนังสือ ปิดหนังสือเปิดสมุดค่ะ เอาสมุดของตัวเองขึ้นมา เปิดสมุดตอนนี้เราปิดหนังสือแล้วนะทีนี้เปิดสมุดเลยให้นักเรียนเขียนวันที่ในสมุดให้เรียบร้อย วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564น้องดูค่ะนักเรียนจะต้องตอบคำถาม5ข้อ ลงไปในสมุดของตัวเอง นี่ค่ะ คำถาม มีอยู่5ข้อ นักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วให้นักเรียนลอกคำสั่งลงไปด้วยกิจกรรมให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง มีอยู่5ข้อ ข้อที่1ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ข้อที่2ผลมาจากความเกียจคร้านเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง ดูข้อหนึ่งใหม่นะข้อหนึ่งชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ข้อที่สองผลมาจากความเกียจคร้านเนี่ย ได้แก่อะไร สามข้อคิดที่ได้จากวรุณชาดก มีอะไรบ้าง สี่ถ้านักเรียนเป็นชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน ถ้านักเรียนเป็นชายหนุ่มผู้เกียจคร้านเนี่ยนักเรียนจะแก้ปัญหา อย่างไร ข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายในอดีตชาติเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นอะไร5ข้อค่ะ ลอกโจทย์ไปเลยค่ะ5ข้อนะใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วก็สามารถตอบได้เลย ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ดีดี้อยู่ไหมคะ น้องดีดี้เอ๋ยอยู่ไหม ครูไม่เห็นหน้าน้องเลยค่ะ ดีดี้อยู่ไหมคะ ดีดี้ ดีดี้ลอกโจทย์เสร็จหรือยังคะ ลอกโจทย์เสร็จยังลอกโจทย์เสร็จหรือยัง
ยังค่ะ ไปเอาดินสอมา
โอเค ทำเลยค่ะ5ข้อ ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ไหนใครตอบได้บ้างข้อนี้ ปนัดตอบได้ไหมคะ กลางคืนไม่นอนเหรอปนัด เห็นง่วง <laughs> อ้าว ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรไหนใครตอบได้บ้างเอ่ยข้อนี้ยกมือหน่อยสิ มีไหมคะ พอเพียงตอบได้ไหนพอเพียงลองบอกครูหน่อย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย จำได้ไหมที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ฟังนะคำว่าชาดกที่ครูบอกว่าเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาถูกไหมคะที่มีคติสอนใจ เพื่อเป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติดังนั้นชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับ
คติไหม คติสอนใจหรือข้อคิดต่างๆถูกไหมคะ อนันดายกมือเมื่อกี้ครูเห็นอยู่ อนันดาได้ยินครูใช่ไหมคะ อนันดาไหม ไม่ใช่อนันดา
อันดาครับ
อนันดา อุนดาใช่ไหมคะ น้องลองบอกครูหน่อยสิชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับความเกียจคร้าน
เมื่อกี้ก็คือเรื่องที่เราดูไปเรื่องที่เราฟังไปก็คือเกี่ยวกับชายหนุ่มผู้เกียจคร้านใช่ไหมคะดังนั้นชาดก ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับคติสอนใจถูกไหม ชาดกเนี่ย เกี่ยว ชาดกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับคติสอนใจต่างๆหรือเกี่ยวกับเรื่องที่ให้ข้อคิดต่างๆถูกไหมคะ โอเค ทีนี้ข้อที่2 3 4 5เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวจะให้ทำในขณะที่เรา มีเวลาว่างหรือ ตอนพักเที่ยงโอเคไหมคะมีอยู่5ข้อ เดี๋ยวคนไหนที่ลอกโจทย์ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่ง รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ส่งไปแล้ว ส่งไปให้ในไลน์ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะโจทย์เนี่ยโอเคไหมในหนังสือเราเสร็จกันแล้วทีนี้มีแต่ในสมุด5ข้อโอเคนะคะ โอเค ให้นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ไม่มีวิชาสังคมเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันพุธ ถูกไหมคะแต่วันพุธเนี่ยนักเรียนจะเจอกับคุณครูกนกพรนะคะ โอเค วันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยว วิชาถัดไปเป็นวิชาอะไรเอ่ย แต่ว่านักเรียนยังมีเวลาอยู่นะคะวิชาถัดไปวิชาที่3ก่อนพัก วันนี้วันจันทร์ รู้สึกว่าจะเป็นคณิตไหมคะ โอเคนะวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ